ส้มตำปลาร้าค่ะ กินส้มตำนะคะ ตำส้มตำ นี่ เสียงดังหน่อยนะคะ เสียงดังหน่อย เวลาเราตำส้มตำนะคะ ใส่ น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่หน่อยเดียวก็พอ ไม่ใส่มันก็ไม่อร่อยเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่นิดหน่อยก็พอ ใส่แค่นี้ก็พอค่ะ แค่นี้ก็พอ น้ำตาลปี๊บ เสร็จแล้วก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่เยอะๆ ป้าตรีชอบมะเขือเทศ มะเขือเทศสีดา ลูกเล็กๆ แต่รสชาติเขากลมกล่อมมากค่ะ รสชาติเขากลมกล่อมมาก ป้าตรีชอบเอามาใส่ ส้มตำอย่างนี้แหละค่ะ รสชาติเขากลมกล่อมนะคะ ชอบมากค่ะ ชอบกินแบบนี้แหละค่ะ รสชาติเขากลมกล่อม แต่วันนี้ไม่ขอกินเผ็ดใส่เม็ดเดียวก็พอเนาะ ใส่พริกเม็ดเดียว เพราะว่ามันก็ดึกแล้วด้วย หิวตอนดึก นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ น้ำมะขามเปียกหน่อยนึง นี่ขนาดนี้ ดึกแล้วไม่ต้องกินเปรี้ยว แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า แค่นี้ก็พอ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แค่นี้ก็เข้มข้นแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ ใส่แค่น้ำปลาร้ากับ น้ำมะขามเปียก มันมีมะเขือเทศ แล้วก็ มีพริก แล้วก็ กระเทียม นี่เราก็ใส่ไปเลย ป้าตรีจะไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ เพราะเรา กินส้มตำรอบดึกเราจะไม่ใส่ ถั่วฝักยาวเพราะถั่วฝักยาวมันจะย่อยยาก มาตำส้มตำมากินส้มตำกันค่ะ ส้มตำอร่อยอร่อยค่ะ ตำได้เกือบทุกวัน แล้วป้าตรีก็จะใส่ ป้าตรีก็จะตำขนมจีนใส่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่เราตำมะละกอก่อน แล้วป้าตรีก็จะใส่ขนมจีน ตำส้มตำขนมจีนค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ตำส้มตำขนมจีน ทีนี้เราก็ใส่ขนมจีนเลยค่ะตำไปด้วยโขลกไปด้วยเลยนะคะ ขนมจีนค่ะ